เมื่อเราได้ผลจากการวิเคราะห์นะครับ วิเคราะห์ทางด้านวิศวกรรมนะครับ CAE แล้วเนี่ย เราก็เข้าสู่ solution ถัดไปนะครับ เพื่อเข้าสู่กระบวนการผลิต ใน NX เนี่ยเดี๋ยวผมจะพูดถึง solution ของกระบวนการผลิตที่เรียกว่า CAM นะครับ Manufacturing จำลองการผลิต ระหว่างคอมพิวเตอร์นะครับ Software แล้วก็เครื่อง CNC วันนี้ผมก็จะมาพูดถึง solution นะครับหลักของ NX อีก solution หนึ่งชื่อว่า CAM นะครับ Computer Aided Manufacturing นะครับใน NX เองเนี่ยก็รองรับนะครับงาน Machining Center หลายประเภทนะครับ ตั้งแต่งานกัด 2 แกนครึ่งนะครับ งานกัด 3 แกนนะครับ งาน Total Machine นะครับ 4 แกน 5 แกน นะครับ หรือเฉพาะทางพวก Turbine NX รองรับหมดนะครับ ปัจจุบันเนี่ยก็รองรับไปถึงงาน Robot Machine นะครับ นำ Post Processor เนี่ยไปใส่ทั้งเครื่อง Machining Center นะครับ หรือ Post Processor ไปใส่ใน Robot Machining นะครับ งานประเภทอื่นเช่นงานกลึง ก็รองรับนะครับ งานกลึง 2 แกนครึ่งนะครับ งาน turn mill ใน NX มีหมดนะครับ หรือแม้แต่ประเภทการตัด wire cut นะครับ wire cut งาน EDM ก็รองรับ G code เหมือนกัน กระบวนการทำงานของ NX นะครับ เราใช้ทั้ง 3D และ 2D นะครับ เข้ามาใน โหมดของ Manufacturing หรือ CAM นะครับ เราใส่พารามิเตอร์การกัดนะครับ การกัดการกลึงชิ้นงานนะครับ จากนั้นเนี่ย เราสามารถออกเป็น Post Processor นะครับ หรือที่เราเรียกว่า G code นะครับ ในฟังก์ชันของ NX เลยนะครับ ซึ่งใน G code เองนะครับ มันก็สามารถปรับเปลี่ยน controller นะครับ ให้ไปใช้กับ controller ของค่ายต่างๆ ในเครื่อง Machining Center ได้ นะครับ NX เราสามารถปรับตั้งค่าได้เลย แล้วเราสามารถเอา Post Processor เนี่ยนะครับ จะ Copy ในรูปแบบต่างๆ ของการนำข้อมูลเข้าสู่เครื่อง Machining Center เนี่ยได้หลายวิธีนะครับ ทั้ง USB ทั้งพอร์ตต่างๆนะครับ ซึ่ง ค่อนข้างควบคุมครอบคลุมนะครับ ทั้ง กระบวนการที่ผมพูดแต่เริ่มต้นเลย ทำโมเดลนะครับ วิเคราะห์ชิ้นงานนะครับ รวมไปถึงจำลองกระบวนการผลิตนะครับ นี่คือ solution หลักก่อนนะครับ solution หลักก่อนที่ Siemens NX ทำ นะครับ แล้วสามารถเข้าไปสู่โรงงานนะครับ ได้ทุกขั้นตอน ซึ่งนะครับจริงๆมันไม่ได้มี solution แค่นี้นะครับ ถึงได้ชื่อว่า total solution มันมีในส่วนของ Tooling นะครับ Tooling Machine ทั้งในส่วนของการออกแบบและจำลองการผลิตแม่พิมพ์พลาสติก นะครับ ออกแบบและจำลองแม่พิมพ์โลหะ พวก die ต่างๆนะครับ งาน Stamping die นะครับ งาน Progressive die นะครับ หรือแม้แต่ออกแบบจำลองงานพวก sheet metal งานโลหะแผ่น นะครับ งานโลหะแผ่นต่างๆ แม้แต่งานทำย้อนกลับ Reverse Engineering นะครับ NX ก็มีฟังก์ชันรองรับนะครับ รวมไปถึงงานพวกสแกนนะครับ งาน Print 3D นะครับ NX ก็เดี๋ยวนี้ก็มีฟังก์ชันหมดแล้ว Adaptive นะครับ ผมจะค่อยๆขยายทีละ solution ไปให้นะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ สุดท้ายนะครับ ผมฝากติดตามเพจ Facebook ของ Digital Design Automation ไว้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ หรือว่าท่านใดมีคำถาม หรืออยากให้พูดหรือนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องใดเนี่ยแนะนำมาได้นะครับ ทั้งในช่องทางของคอมเมนต์ ช่องทางของการ inbox มาก็ได้นะครับ ก็มีโอกาสก็สามารถเยี่ยมเยียนนะครับ training หรือให้เราเข้าไป แนะนำ Product นะครับ ที่โรงงานได้เหมือนกัน นะครับ สวัสดีครับ